อ๋อในที่สุดก็เงียบ ได้เวลาตีกบตามภาษามอนตี้ไอ้เข้น้ำจิ้มแจ่วแล้ว นี่ลูกนำโชคของฉันเอาวางเอาไว้ เอาล่ะ นี่ เข้าเข้าเข้า yes เฮ้อ ไม่ ลูกนำโชคแต่ไม้ไม่นำโชคเลยป่าทิ้งแม่ม
วิตายคนนี้หล่อจังเลยอ่ะเดี๋ยวมันอะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้โดนเลยขอโทษที
เฮ้ยเซเลยอ่ะ แกมอนตี้ เดี๋ยวอะไรนะ หน้าฉัน หน้าฉัน ไม่จริง หน้าฉัน
โอ้โอ้ ชิบละ
แกนะมอนตี้ เอาหน้าแสนสวยฉันคืนมา
เฮ้ เฮ้ยอยู่บนนี้มันคงไม่เห็นหรอกมั้งเนาะ คือแบบว่าวันนี้
พ่อครับเขาไม่ให้รหัส Roblox ผมอ่ะ
เดี๋ยวอะไรนะ
แกไม่ให้รหัส
ฮะ
Roblox ลูกฉันเหรอโดลี่